สวัสดีครับผมชื่อนายคณาธิป บุญกำเหนิดครับ
สวัสดีครับผมนายจิรวัฒน์ พรหมอ่อน แล้ววันนี้จะมานำเสนอการทำงานของเครื่องปรัปอากาศรถยนต์นะครับ
อุปกรณ์ของเครื่องปรับอากาศ หนึ่ง มอเตอร์ คอมเพรสเซอร์ คอยล์ร้อน พัดลม Reservoir Dryer
Expansion valve ครับ อันนี้ คอยล์เย็นหรือ evaporator แล้วก็พัดลมคอยล์เย็นนะ
มอเตอร์ จะทำหน้าที่ ขับ เคลื่อนคอมเพรสเซอร์ เพื่อดูดและอัดน้ำยา น้ำยาจะ ถูกอัด ส่งไปตามท่อ
นี่ได้เลยไหมวะ
เพื่อไปยังคอยล์ร้อน เพื่อทำหน้าที่ ระบายความร้อน พัดลมจะช่วยในการระบายความร้อน ให้กับ คอยล์ร้อน และน้ำยา ที่ถูกระบายความร้อนจะถูกส่งไปตามท่อ เพื่อไปยัง Reservoir Dryer ทำหน้าที่ กรองสิ่งสกปรก และดักจับความชื้น
พอ น้ำยาโดนกรองสิ่งสกปรกและดักจับความชื้นแล้ว จะเดินผ่านทางท่อ นี้นะครับเพื่อเข้าใน expansion valve expansion valve จะ ทำหน้าที่ ลดแรงดันและ ส่งไปแบบ ฝุ่นละอองนะครับ เข้าไปในคอยล์เย็นหรือ evaporator คอยล์เย็นจะทำหน้าที่ แลกเปลี่ยนอุณหภูมิในห้องผู้โดยสารโดย จะใช้พัดลม ในการเป่าไอเย็นเข้าไปในห้องผู้โดยสารนะครับ และ น้ำยาที่เข้าไปในคอยล์เย็น จะสูญเสียความเย็น และมีความร้อนสูง จะถูกดูดเข้ามาในท่อ ท่อดูด ด้านดูดนะครับ จะเข้าไปในคอมเพรสเซอร์ คอมเพรสเซอร์ก็จะวนการทำงานต่อไปนะครับ ผมครับ
ดีมานั้นนะเออแต่ก็ได้ วันนั้นแต่อยู่ไหม